จะเปิดให้จองจริง
ครับ
อืมนะคะใครสนใจก็รอไว้เลย
อืม
เอ่อ มาดู สี่ พื้นที่ที่ตอนนี้เขาประกาศออกมานะคะ ก็คือพื้นที่บางซื่อกมสิบเอ็ด เนื้อที่ สิบห้า ไร่ค่ะ ก็คือถ้าใครนึกออกจะอยู่ซอยวิภาวดี สิบเอ็ด ติดกับถนนกำแพงเพชร
ครับ อืม
นะนะคะ ตรงนี้ก็จะห่างสถานีกรุงเทพอภิวัตรเนี่ยแค่ สอง กิโลเองนะ
ตรงนี้เดินทางสะดวกมากเลยนะครับ
ทำเลทองมากตรงนี้นะคะ
ใช่เพราะว่าอยู่ใกล้พื้นที่ของการรถไฟแล้วนะครับ ใกล้หมอชิตด้วยใกล้
ถูกต้อง
ห้างด้วย
ถูกต้องสะดวกสบายมากนะคะ
นะครับ อืม
อ่ะนอกจากนี้พื้นที่ที่สองที่เชียงใหม่
ครับ
เชียงใหม่เนี่ยเนื้อที่ เจ็ด ไร่ด้วยกันจะอยู่ใกล้ถนนเจริญเมืองนะคะ ห่างจากมอพายัพแค่ สอง กิโลเหมือนกันนะคะ
ครับ
ส่วนพื้นที่ที่สามก็คือเชียงรากค่ะ เนื้อที่ สิบแปด ไร่จะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟเชียงราก มอธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตรงนี้นี่เองนะคะ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ที่สี่นะคะ พื้นที่ธนบุรีค่ะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้ศิริราชนะ
ครับ
อยู่ตรงข้ามตลาดสาลาน้ำร้อน
อืม
ห่างรถไฟสายสีแดงและสายสีส้มแค่
ครับ
แปดร้อย เมตร
เออโดนัทเคยไปนะตรงนี้พี่พลอยโอเคนะโดว่าเพราะว่า
เห็นไหม ค่ะ โอเคเลยทำเลทองเหมือนกัน
ใช่อยู่ใกล้แล้วตรงนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสามสาย
ค่ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้มีสายสีน้ำเงินแล้วแล้วก็มีโครงการในเรื่องสายสีแดงแล้วก็สายสีส้มที่กำลังจะมีการก่อสร้างนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเนี่ยที่เหมาะสมมากๆเลยที่จะทำเป็นบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยเข้าไปอยู่กันตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช นะคะ
ครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะเมื่อวานลองพิมพ์สนใจไง
อืม อ่ะ ยัง ยังใช่ไหม
ลองพิมพ์ขึ้นไปคุณทรงพลบอกว่าคุณโดนัทรอก่อนนะ <laughs> วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ด
เขายังไม่เปิดโครงการ
ใช่ครับ
ก็คือหลังตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนี่แหละ ก็จะเปิดในเว็บไซต์ แล้วก็ให้จองก็น่าจะเป็น
ครับ
ยี่สิบ มกราคม
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวรอรอดู
เดี๋ยวไปดู สิบเจ็ด นี้ลองไปดูแบบบ้านก่อน จะสนใจบ้านเดี่ยวหรือคอนโดก็แล้วแต่
อืม ครับ
ลองดูได้
ครับอ่ะตอนนี้เพจข่าวยามเช้าเราขึ้นแล้วนะครับ
ขึ้นไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ขึ้นไลฟ์เรียบร้อยแล้ว เพจข่าวยามเช้ามาแล้วค่ะ
ครับ
หลายท่านทยอยเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เช่นเคยค่ะ
ครับวันนี้ก็อาจจะมาช้านิดนึงนะครับแต่ว่ามาช้าแต่มานะ
ค่ะ มา
อ่า
มาช้าแต่มาชัวร์
มาชัวร์นะครับ ก็นะครับไปคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็กดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนกันได้นะครับแล้วก็ทีมงานข่าวยามเช้าทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับกับเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
กับโครงการเงินหมื่นเฟสสองนะครับชัดเจนแล้วนะครับโดยเมื่อวานนี้ครับคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการกล่าวถึงการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับให้กับกลุ่มผู้สูงอายุว่าจะมีการโอนนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็ย้ำอีกหนึ่งทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ
จะมีการดำเนินการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเฟสสองนะครับ ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่มีการคาดการเอาไว้ก่อนหน้าว่าจะมีการดำเนินการโอนก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ นั่นก็คือก่อนตรุษจีนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทางท่านรองนายกพิชัยเนี่ยก็ออกมาพูดกันชัดๆไปเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีสิทธิ์จะได้รับก็รอได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐด้วยนะนะครับ
ค่ะ ใช่ต้องลงทะเบียน แล้วก็ตอนนี้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ให้เรียบร้อยกับบัตรประชาชนนะ
ครับ อืม
ก็จะได้รับเงินนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการให้เข้าไปตรวจเช็ครายชื่อกัน
ครับ
ที่เว็บไซต์ เดี๋ยวรอความชัดเจนว่าจะให้เข้าไปตรวจที่ไหนเว็บไหน น่าจะเป็นเว็บเดิม
ครับ
แล้วก็วันที่เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ครับ
แต่แน่นอนว่าก็คือ ยี่สิบเจ็ด มกราเดิมเนี่ยเขากำหนดก็คือ ยี่สิบเก้า เนาะอาจจะแจกไวหน่อยวันสองวันนะคะก่อนตรุษจีนนะ
ครับ ใช่ ครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
ใช่ มีเงินได้ไปใช้ในช่วงตรุษจีนพอดีได้ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ถูกต้อง
สำหรับ อ่า คุณพ่อคุณแม่เนาะวัย
ใช
หกสิบขึ้นไปกว่า
่
สามล้าน สามล้านกว่าคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นะก็เป็นเฟสสองนะคะ
ตรงนี้ก็
ความ
ครับ
คืบหน้า สวัสดีคุณสายัน คุณสายันว่า คุณสายันบอกมาช้าดีกว่าไม่มานะครับ
ครับ <chuckles>
ใช่ค่ะ ใช่เลยนะคะ สวัสดี เอ่อ คุณพี่สาวบ้านดอนรักนะคะ แล้วก็คุณคมสันมาแล้วค่ะ จันทบุรีอากาศเย็นเนาะ
ครับ
คุณออนอุมา สวัสดีค่ะ คุณโสพลนะคะ โอ้ คอมเมนต์รันเร็วมากแสดงว่าคุณผู้ฟังเนี่ยรออยู่
อืม รออยู่รออยู่
คิดถึงเราสองคนแล้ว พอได้ยินเสียงก็อยากจะเข้ามาดู อยากจะเข้ามาคุย
ครับ
ตอนนี้เข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ พี่สุนทร สวัสดีคุณนิดแซ่เจียด้วยนะคะ
อืม
คุณจารินี สวัสดีค่ะ ฟังทุกวันเลยที่ภาษีเจริญนะคะ
ครับ
คุณโสพล สวัสดีค่ะอยู่ที่แม่ริมสิบเอ็ด
อืม ครับ
องศา ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ
คุณตาวาส้มตำชุมพรบอกว่ามาช้าดีกว่าไม่มา
เออ
ชุมพรหนาวจ้าสิบเจ็ด
โอ
อง้ศานะ
ครับ
สวัสดีคุณอักษรสวรรค์ คุณวันดีนะคะ คุณพี่เกียรติบอกว่าลำปลายมาศบุรีรัมย์เนี่ย สิบแปด องศานะตอนนี้
ครับ
พี่พิกุลก็เข้ามาแล้วนะคะ คุณพี่ธงชัยก็มาแล้ว พี่สุเทพมาแล้วค่ะ คุณเขมิกาบอกว่าฟังที่สวทสระแก้วค่ะ
ครับ
สิบเจ็ด องศานะคะแล้วก็หลายท่านก็เข้ามารายงานสภาพอากาศกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับอืม
คุณออนอุมามาแล้วค่ะ
ครับ
คุณมาลีบอกสวัสดีน้องพลอยน้องโดนัท
ครับ
Facebook มาช้า แต่ก็ยังดีที่มาให้ได้ดู
เออครับ
นะคะ มาช้าแต่ว่ามานะ
หลายพื้นที่ก็มีอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นเนาะ แต่ยังไม่เห็นเลขหลักเดียวเนาะ เพราะว่าวันนี้อย่างที่พยากรณ์อากาศระบุไว้นะครับสิบห้า
ค่ะ
องศาอย่างต่ำ แต่บางพื้นที่ก็อย่างยอดภูยอดดอยก็อาจจะถึงก็ได้นะครับ
ใช่ถ้าใครอยู่ยอดภูยอดดอยก็จะถึงหน่อย
ครับ
นะคะ เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ กลุ่ม แอล จี บี ที คิว รอคอย
ครับ เออเป็นเป็นข่าวดี
อ่ะสมรสเท่าเทียม
ครับ
ทางด้านของมทหนึ่งค่ะอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะเมื่อวันนี้ก็เป็นประธาน Kick Off นะแสดงความพร้อมเชิงสัญลักษณ์มอบธงแห่งความรักทั่วไทยค่ะตามโครงการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการบริการประชาชนบนหลักการความเสมอภาคและเท่าเทียมภายใต้แนวคิดสมรสเท่าเทียมยินดีกับทุกความรัก
ครับ
แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วไทยนะคะจัดโดยกรมการปกครองค่ะร่วมกับสหประชาชาติในประเทศไทยนะเพื่อที่จะแสดงความพร้อมของกรมการปกครองในฐานะหน่วยงานหลักในการทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนให้กับทุกคู่บุคคลที่จะจดทะเบียนสมรสทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็ เก้าสิบสี่ สำนักทะเบียนต่างประเทศนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมประกาศว่าฉันพร้อมแล้วนะ ใครอยากจดทะเบียนรอได้เลย มุ่งเน้นให้การจดทะเบียนสมรสสำหรับคู่สมรสทุกคู่
ครับ
เป็นไปอย่างราบรื่นและถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็จะส่งเสริมภาพลักษณ์ของไทยในระดับนานาชาติที่ยอมรับและเคารพสิทธิมนุษยชนค่ะ รวมถึงสนับสนุนความหลากหลายทางเพศ พร้อมกับนอกจากนี้คุณอนุทินบอกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ส่วนทะเบียนทั่วไปที่สำนักบริการการทะเบียนกรมการปกครองคลองเก้าอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง ถึง สองศูนย์ นะคะ หรือว่า call center หนึ่งห้าสี่แปด ตอนนี้เจ้าหน้าที่รอเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมประกาศแล้วว่าพร้อมที่จะให้บริการสำหรับการสมรสเท่าเทียม
ครับ
ซึ่งจะมีขึ้นก็คือในวันที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม มกราคมนี้
ครับ
สัปดาห์หน้า
ตอนนี้ก็มีการมอบธงส่งความรักกันทั่วประเทศแล้วนะครับก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีการประกาศให้โลกได้รู้เลยนะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
มีกฎหมายนี้แล้วนะครับสำหรับสมรสเท่าเทียมครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะพี่พลอยนะ
ใช่ค่ะ
นะครับเปิดเปิดโอกาสให้คนที่เป็นเพศเดียวกันนะครับสมรสกันได้นะครับแล้วก็เป็นประเทศที่สามในภูมิภาคเอเชียนะครับถัดจากไต้หวันแล้วก็เนปาลที่มีกฎหมายในเรื่องของสมรสเท่าเทียมนี้นะครับและไทยเนี่ยยังเป็นประเทศที่ สามสิบแปด ของโลกนะครับที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมมาบังคับใช้นะครับซึ่งกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็มีสาระสำคัญเยอะนะแต่ว่าคร่าวๆนะครับในเรื่องของการแก้ไขจากการที่ปกติเนี่ยการสมรสกันนะครับจะใช้คำว่าชายหญิงหรือว่าสามีภริยานะครับแต่ให้เปลี่ยนนะครับเป็นคำว่าบุคคลผู้มั่นผู้รับมั่นและคู่สมรสนะครับส่วนในเรื่องของการ
ค่ะ
ที่ จดทะเบียนสมรสกันนะครับ ตอนแรก สิบเจ็ด ปีนะครับตอนนี้ก็มีการปรับนะครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด ปีบริบูรณ์ จะสามารถสมรสแล้วก็หย่ากันได้นะครับ ซึ่งการจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยจะมีสถานะเป็นคู่สมรสนะครับ ใช้คำว่าคู่สมรสแทนคำว่าสามีภริยานะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับประโยชน์จากสวัสดิการทางรัฐในฐานะคู่สมรสครบทุกอย่างเหมือนเช่นเช่นชายหญิงทั่วไปนะครับ มีสิทธิ์ประกันสังคมนะครับ สิทธิ์เบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของทางราชการ รวมถึงสิทธิตัดสินใจในการรักษาทางการแพทย์นะครับ สิทธิการจัดทรัพย์สินของคู่สมรสเป็นต้นนะครับ ซึ่งทางกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ก็ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับ ก็ทางสำนักงานเขตทุกเขตนะครับ รวมถึงที่ว่าการอำเภอทุกที่ก็พร้อมนะครับ ทางมหาดไทยเนี่ยยืนยันว่าพร้อมแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็จะมีงานด้วยนะครับ สำหรับการฉลองสมรสเท่าเทียมนะครับ โดยทาง Bangkok Pride นะครับ กับในส่วนของห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนก็จะมีการจัดงานนะครับ จดทะเบียนสมรสให้กับคู่รัก แอล จี บี ที คิว นะครับ ที่ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนด้วยนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเริ่มต้นความเท่าเทียมในประเทศไทยครับ
ค่ะ เชื่อว่าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้เนี่ย กทมก็น่าจะมีการจัดงานใหญ่ เพราะว่ากทมเขาก็เตรียมความพร้อมมานานมากแล้ว
ครับ อืม
จัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้ความรู้สำหรับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตต่างๆเพื่อที่จะรองรับการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมนี้
ครับ
แล้วก็ยินดีด้วยจริงๆสำหรับ เอ่อ กลุ่มคนที่รอคอยกฎหมายฉบับนี้
ครับ
กว่าจะเป็นฉบับนี้ประเทศไทยก็โอ้โห
ถกเถียงกันฝ่าฟันกันมาเยอะนะ
ถูกต้องฝ่าฟันกันมาเยอะกว่าจะได้กฎหมายฉบับนี้ออกมานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นความร่วมมือขับเคลื่อนกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้ให้สำเร็จ
ครับ ครับ
แล้วก็ถือว่า เอ่อ ต่างชาติเขาก็จับตามองบ้านเราอยู่นะ แล้วก็ เอ่อ เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือบางคนน่ะ บางประเทศต่างชาติบางประเทศเนี่ยรอเลยนะ
ครับ
พอกฎหมายบ้านเราไฟเขียวเมื่อไหร่เนี่ยนะรอที่จะมาบ้านเราเลยนะ
อืม ครับ ถูกต้อง เพราะว่าหลากหลาย อย่าง อย่างคนที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่เป็น
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว ต่างๆ เนี่ย เขาก็จะสามารถจดทะเบียนในประเทศไทยเราได้ มีสิทธิทางกฎหมายทุกอย่างเหมือนทั่ว ทั่วไปบุคคลทั่วไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับ
ใช่ก็จะมาท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วก็จะ
อืมท่องเที่ยว
เอ่อ ปักหมุดหมายให้ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โห ตอนนี้คุณผู้ฟังเข้ามาแบบรัวๆกันมากเลยนะคะ สวัสดีพี่รวมบอกว่าชมทุกเช้าค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่สุนทร สวัสดีค่ะ เอ่อ คุณภูมิเดชานะคะ
ครับ
บอกว่าฟังที่อำนาจเจริญสวัสดีค่ะ คุณดารณี คุณชัยนาทาวนะคะ พี่สุนทรอยู่เกษมบอกว่าดูข่าวยามเช้าค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณโอ คุณพี่สุโขบอกว่าราชบุรีเนี่ยตอนนี้ สิบแปด องศานะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่จะตั้งใจเลิกบุหรี่ไฟฟ้า คุณต้องทำได้
อืม
น่ารักมากเลยก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะ
ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายจริงๆ
อันตรายนะครับ อันตรายกว่าบุหรี่มวนธรรมดาอีก
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
คุณยายดาสวัสดีนะคะ คุณคมสาร คุณออส คุณออสบอกว่ารับชมภาพเสียงชัดเจนดีที่หันคาค่ะ
ครับ
คุณกฤษดาสวัสดีนะคะ สวัสดีหลายๆท่าน คุณพี่ติมคลองเตย สวัสดีสาวสวยหนุ่มหล่อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ คุณ คุณประภานะคะ คุณพี่ประภามาแล้วนะคะ แล้วก็คุณสุพิษบอกว่าที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเช้านี้หมอกหนาเลยนะ
ครับ
หนาวแล้วก็มีหมอกด้วยนะคะ
ครับ
คุณอุษาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
มาดูเรื่องของกรณีที่ เอ่อ ยี่ห้อโทรศัพท์ Oppo
อืม Oppo และ
อ่ะกับ
Realme นะครับ
Realme ที่เขามีการ เขาเรียกว่าอะไร มีแอปมากับเครื่องอะแอปกู้เงิน
ใช่แอปที่ติดมากับเครื่องนะครับ เป็น System App นะครับ FinEasy หรือว่าที่เรียกว่าแอปสินเชื่อความสุข
ใช่ค่ะ ค่ะเรื่องนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ
นะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวงดีอีนะคะ พูดถึงกรณีที่คณะกรรมการกสทช.เขามีการเรียกบริษัท Oppo แล้วก็ Realme มาชี้แจงกรณีการติดตั้งแอปพลิเคชัน FinEasy แล้วก็แอปพลิเคชันสินเชื่อความสุขนะคะที่เป็นแอปกู้เงิน
ครับ
ซึ่งยังเหลืออีกบริษัทหนึ่งนะ คือ Oppo เนี่ยมาแล้ว
ครับ
Realme ยัง
อืม
นะคะ ก็จะต้องรอความชัดเจนในเรื่องของการถอนแอปออกจากโทรศัพท์ค่ะ คุณประเสริฐบอกว่าเหมือนการชี้แจงเนี่ยยังตอบไม่เคลียร์นะ
ครับ
ซึ่งก็จะเรียกกสทช.เข้ามาถามว่ายังมีประเด็นไหนที่ยังค้างคาใจยังไม่เคลียร์
ครับ
ขณะที่สคบเองก็มีการเรียกทั้งสองบริษัทนั้นเข้ามาชี้แจงเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
เมื่อถามว่าวันนี้เนี่ยเริ่มมีผู้เสียหายทยอยออกมาเปิดตัวมากขึ้น เหมือนเป็นการคือเหมือนเป็นแบบหนี้นอกระบบอะนะคะแบบนี้เนี่ยจะดึงเอาข้อมูลทุกอย่างในโทรศัพท์ไปใช้ไหม
ครับ
คุณประเสริฐบอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเวลาเราเข้าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยสังเกตดูแอปจะถามว่าอนุญาตให้เข้าถึง
ครับ
รายชื่อข้อมูลไหมหรือว่าข้อมูลด้านนู้นด้านนี้ไหมนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเราอนุญาตให้เข้าถึงระบบมันจะทำการเชื่อมต่อทันที เท่าที่ตนได้ติดตามดูนะคะ การเข้าถึงการเข้าชี้แจงของทั้งสองบริษัทกับกสทช.เนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยเคลียร์ตอนนี้ยังไม่เคลียร์
ครับ
ต้องมีการมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ
อืม
และนอกจากนี้นะคะ มีคนถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะให้แบ็คลิสต์สองบริษัทนี้ เบื้องต้นคุณประเสริฐบอกว่าต้องมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องก่อน เดี๋ยวต้องดูข้อกฎหมายก่อนประเด็นก็คือว่าการลงซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนี้
ครับ
ยังไม่มีความชัดเจนที่จะเข้าไปกำกับดูแลนะคะ ฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะต้องเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกสทช.ผู้ที่เป็นควบคุมมาตรฐานสัญญาณโทรศัพท์มือถือและระบบคลื่นต่างๆนะคะ รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยต้องดูต่อไปแล้วว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ขัดต่อหลักกฎหมายนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ถามว่าบริษัททั้งสองบริษัทยอมรับไหมว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยเอ่อก็คือฝังมาจากโรงงานเลยที่ประเทศจีนค่ะคุณผู้ฟัง
อืม ครับ
กระทรวงดีอีก็จะต้องแบบนี้เนี่ยเขาถามว่าถ้ามันฝังมาจากจีนเราต้องแจ้งต้นทางการผลิตไหมคุณประเสริฐบอกต้องแจ้ง
ครับ
คงต้องแจ้งเขาไปเพราะว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวไม่ใช่แอปพลิเคชันพื้นฐานที่ควรจะมีในแอปเครื่องที่ติดตาม
อืม ครับ
แอปกู้เงินไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าใครอยากจะกู้เนี่ยสามารถโหลดได้
ค่ะ
นะครับ ก็คือความยินยอมที่อยากจะโหลดมาใหม่
ใช่นะคะคุณประเสริฐบอกว่านอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูเรื่องของความผิดตามกฎหมายพระราชบัญญัติพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์การติดตั้งแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้เป็นกระบวนการเอ่อเป็นการรบกวนประชาชนหรือไม่นะคะเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบแล้วว่ารูปแบบโทรศัพท์จะต้องมีข้อกำหนดอย่างไรให้มีความเหมาะสมขณะที่การตรวจสอบบริษัทเงินกู้ดังกล่าวเดี๋ยวจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบที่ว่าความเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นมันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ ครับ ก็อย่างว่านะครับ ตอนนี้ทาง Oppo เนี่ยก็ได้มีการ Oppo แล้วก็ Realme ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถอดสินค้าออกจากช่องทางออนไลน์นะครับ ที่เป็น Official Store นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop ตอนนี้ก็ร้านที่เป็นร้าน Official เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ในการ
ค่ะ
ในการขายสินค้าโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่มีแอปพลิเคชัน Fin Mobile รุ่นไหนที่มีเนี่ยก็คือจะไม่มีนะครับจำหน่ายแล้ว แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามอีกนิดนึง แต่ว่าการร้านค้าขายปลีกเนี่ยยังมีขายอยู่นะครับสำหรับ Oppo แล้วก็ Realme นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทาง Oppo เนี่ยก็ได้มีการออกมาแจ้งไทม์ไลน์ในการแก้ไขปัญหาแอปเงินกู้ FinEasy ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ระบุเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เนี่ยทาง Oppo ก็ได้มีการ ออกประกาศนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชัน FinEasy เพื่อระงับการใช้งานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบสี่ เมื่อวานนี้นะครับ โทรศัพท์ใหม่ที่ยังไม่ได้แก้ไขติดตั้งแอป FinEasy เนี่ยก็จะไม่ถูกจำหน่ายอีกต่อไปอ่ะ
ก็คือเก็บมาเลยไม่ขายแล้ว
เก็บเก็บเลยแล้วก็ในเรื่องของออนไลน์ก็สั่งซื้อไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแก้ไขก่อนแล้วค่อยออกมาขายใหม่นะครับ ส่วนในวันนี้ครับ สิบหก มกราคมผู้ใช้งานอ่ะขอไปครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้สิบห้า
พรุ่งนี้ครับ สิบหก มกราคมนะครับ สมาร์ทโฟนอาจจะมีการอัปเดตนะครับ โดยการใช้รหัส โอ ที เอ นะครับ Over the Air นะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ ที่ยังไม่มีการติดตั้งในในแอป FinEasy นะครับ ก็จะมีการยกเลิกตรงนี้ออกไป
ค่ะ
นะครับของ FinEasy
ก็คือใครที่ซื้อ Oppo ไปใช้ Oppo Realme ไปใช้แล้ว แล้วมันมีแอปนี้อยู่
อืม
ใครที่เปิดใช้เครื่องไปแล้วต่างๆเนี่ย พรุ่งนี้
ครับ
จะสามารถอัปเดตได้ พออัปเดตปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีแอปนี้อยู่ในเครื่องท่านละ
ครับ และก็ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นเป็นต้นมานะครับ จะหยุดติดตั้งแอปล่วงหน้าสำหรับแอปสินเชื่อของบุคคลที่ สาม ทั้งหมดใน Oppo นะครับ ทั้งนี้เนี่ยทาง Oppo ก็มุ่งเน้นที่จะพัฒนาและก็ปรับปรุงการใช้งานเพื่อประสบการณ์การการใช้งานโทรศัพท์มือถือนะครับของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างคนอื่นๆ พี่พลอยสังเกตไหม
ค่ะ
สมมุติว่าคนที่กู้ไปแล้วล่ะ
อืม
เออจะใช้คืนยังไง ถ้าสมมติมีการแก้ไขตรงนี้
ก็นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคะ ก็จะต้องมีการ
นะครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
อืม
นะคะเบื้องต้นก็มีหลากหลายหน่วยงานก็เดี๋ยวต้องรอว่าทางสองบริษัทเนี่ยจะเข้ามาให้คำชี้แจงเพิ่มเติมให้มันเคลียร์กว่านี้ไหมนะคะก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วแต่ทางที่ดีอย่าไปใช้แอปพลิเคชันแบบนี้เลย
ครับ
แล้วติดตามข่าวไหมล่ะ เขากู้อ่ะ กู้มาเงิน
อืม
หนึ่งหมื่น บาทอ่ะ
เออ
กู้ไปกู้มาเป็น เจ็ดแสนอ่ะ เอาคุณคิดดูสิว่ามันโหดร้ายขนาดไหน
เออ ใช่ไหมครับ ที่ที่มี
เหมือนเป็นการกู้นอกระบบ
ห้าห้าหมื่นใช่ไหม แล้วก็พอ แต่ว่าพอวงเงินกู้ห้าหมื่นแต่ได้ได้มาจำนวนหนึ่ง แต่ว่าพอยอดที่จะต้องจ่ายคืนเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นเจ็ดแสน
ใช่เออ
เออ
กู้ไปกู้มาเห็นไหม
นะครับ
ก็คือโหดร้าย แล้วก็ดอกเบี้ยนี่โหดมาก ถือเป็น
อืม
หนี้นอกระบบนะคะ ก็ อ่ะ ก็คือใครที่ใช้อยู่พรุ่งนี้นะคะจะสามารถอัปเดตระบบได้
ครับ
และแอปนั้นก็จะหายไปจากเครื่องท่านนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกช่องทางการติดตามข่าวยามเช้าวันนี้อาจจะขึ้นไลฟ์ช้านิดหน่อยนะ ขออภัยคุณผู้ฟังที่รอคอยเราสองคนด้วยนะ
ครับ
บางคนนะ
<chuckles>
บางท่านบอกมาแล้วมาช้ายังดีกว่าไม่มา คุณสุเมธไตรบอกว่าเสพข่าวยามเช้าทุกวันติดซะแล้วเลิกยากค่ะ
โอ้ย ไม่ควรเลิกสิ่งนี้ไม่ควรเลิกนะครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ นะคะเป็นเรื่องดีๆที่ไม่ควรเลิกนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการข่าวยามเช้าแล้วค่ะ ดิฉันพิริยาพรวงศ์อุบลค่ะ
ผมณัฐพงศ์สารบุตรและทีมงานข่าวยามเช้าทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีไทยจีน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลขอเชิญร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ ประเทศไทย ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร
น้องน้องมาทำงานใหม่เหรอเราอะ
ครับพี่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
งานที่นี่มันหนักนะ ไม่ไหวบอกพี่นะ พี่มียาดี
อุ้ยพี่นี่มันยาเสพติดนี่นาไม่เอาอะครับผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลไม่อยากไปใช้ชีวิตในคุกหรอกครับแรงงานยุคใหม่เขาห่างไกลยาเสพติดกันแล้วพี่
โครงการพัฒนาระบบกสิกรรมด้วยศาสตร์พระราชาช่วยส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกร โดยรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี สร้างความเข้มแข็งในระดับชุมชนแต่ละพื้นที่อย่างเหมาะสมต่อเนื่อง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
เพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา ปวงประชาเปี่ยมสุข